พร้อมครับ พร้อมครับ
อ่ะพี่ตู่ครับขออนุญาตขอโทษนะครับขออนุญาตถามสิ่งที่พี่ตู่ได้โพสต์ครับก่อนหน้าที่คุณพ่อป่วยเป็นยังไงบ้างครับมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับตัวครอบครัวของเราครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าคุณพ่อเนี่ยผ่าตัดลิ้นหัวใจรั่วมาเมื่อประมาณเกือบสองเดือนแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็คือพอผ่าตัดไปแล้วเนี่ยอาการก็คือก็โอเคค่ะแต่ทีเนี้ยด้วยหมอคุณหมอบอกอยู่แล้วว่า คุณพ่อหัวใจคุณพ่อเนี่ยเหลือประมาณแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ฉะนั้นในการผ่าตัดลิ้นหัวใจเนี่ยมันเหมือนกับ ห้าสิบห้าสิบ ว่า เขาอาจตื่นมาเขาอาจจะฟื้นปกติกับอีกอย่างหนึ่งคือเขาอาจจะไม่ฟื้นเลยก็ได้นะตอนนั้น เอ่อเราก็ ต้องทำการตัดสินใจว่าควรจะผ่าไหมเพราะซึ่งจริงๆตอนแรกต้องบอกว่าคุณพ่อก็ไม่ได้อยากผ่าตัดเพราะว่าท่านก็บอกว่าท่านอายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วความเสี่ยงมันหลายอย่าง
ครับ
แต่ แต่ถ้าไม่ผ่าตัด ก็คือจะต้องมีอาการน้ำท่วมปอดไปเรื่อยๆแบบนี้ทุกเดือน
ครับ
ก็คือ คือคือก็อาจจะประมาณอยู่ได้ประมาณสักประมาณ ห้าหก เดือนอะไรแบบนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ท่านมีอาการป่วยอะไรแทรกแซงไหมครับ
คือคุณพ่อเนี่ยป่วยมาถ้าจะเอาจริงๆน่าจะ
ติด
ช่วงตู่แต่งงานเนี่ยก่อนที่ตู่แต่งงานคุณพ่อก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
อ๋อ
น่าจะ สองสาม ปีได้แล้ว
อืม
คืออาการน้ำคะ
โรคหัวใจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือคุณพ่อเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วแต่เพิ่งมาทราบทีหลังว่าเป็นลิ้นหัวใจรั่ว
อ๋อ
รั่วด้วย
ใช่ค่ะก็ แล้วก็คือมีอาการเป็นน้ำท่วมปอดมาตลอดทุกๆสองเดือนพอพอเป็นปุ๊บเหนื่อยเข้าโรงพยาบาลหายหายออกมาอยู่บ้าน
อืม
สักพัก สองสามเดือนเป็นอีก
อาการซ้ำ
เป็นอย่างนี้ซ้ำเรื่อยๆแบบภายในสองปีนี้ค่ะเป็นเรื่อยๆ
อืม
ก็อย่างไปรับละครเล่นละครก็ ก็ไปถ่ายได้ประมาณครั้งเดียวแล้วก็
อา
กลับบ้านไปก็บอกเหนื่อยอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่าท่านอาจจะแก่แล้วแบบท่านเหนื่อยหรือเปล่าแต่มันคืออาการของน้ำท่วมปอด
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ณตอนนั้นที่ก่อนจะผ่าตัดอะครับมันมีสัญญาณหรืออะไรไหมครับที่ว่าต้องเข้าโรงพยาบาลขนาดต้อง
คือ คือตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลอยู่แล้วค่ะ
อ๋อโอเค
อยู่โรงพยาบาลอยู่แล้วก็คือ อยู่โรงพยาบาลแล้วก็ คุณหมอก็ถามทางพวกเราว่า มีทางเลือกคือผ่า
อืม
กับไม่ผ่าสองอย่างแต่คุณหมอก็ให้ ให้คิดว่าถ้าผ่านะ อาจจะไม่เหมือนเดิม
อืม
กับ ผ่าอาจจะไม่ฟื้นเลย คือสองอย่างนี้ แล้วก็ถ้าไม่ผ่าก็อยู่ได้ประมาณหกเดือน
อืม
คุณหมอคุณหมอพูดประมาณนี้ ซึ่งณตอนนั้นเราก็เลยถามพ่อว่า เอายังไงดีทุกคนก็คือลงความเห็นว่าผ่าเถอะเพราะเราคิดว่า ถ้าผ่าไปพ่ออาจจะแบบดีขึ้นดีกว่าที่มันน้ำท่วมปอดทุกเดือนทุกเดือนไปแล้วก็เหลือเวลาหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณตอนนั้นคุณพ่อรับรู้ได้ใช่ไหมครับหรือว่า
คุณตอนนั้นคุณพ่อรับรู้ได้ตลอดเลยค่ะคุณพ่อพูดได้ทุกอย่างนู่นนั่นนี่ยังแบบ
อ๋อแต่คุณพ่อก็โอเค
ใช่ค่ะคุณพ่อก็คือเขาบอกผ่าดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามลูกๆทุกคนซึ่งพอลูกๆทุกคนให้ความ ให้ความเห็นตรงกันว่าผ่าเถอะเพราะเราก็ตอนนั้นพูดจริงว่าเราก็ทำใจไม่ได้ที่จะให้คุณพ่อป่วยไปแบบทุกเดือนทุกเดือนจนอีกหกเดือน
สถานการณ์บีบบังคับด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เรียนถามเอ่อในมุมของกำลังใจของคุณพ่อเองคุณพ่อมีกำลังใจมากน้อยขนาดไหน
คุณพ่อมีกำลังใจมากเลยค่ะคุณหมอยังบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณลุงผ่าตัดมาเนี่ยซึ่งคนไข้หลายคนบางคนไม่ฟื้นอาจจะตื่นมาหรือฟื้นแล้วเป็นเป็นผักไปเลยติดเตียงแต่ในกรณีของคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อผ่าตัดเสร็จ ตื่นขึ้นมาคุณพ่อคือแบบคุยได้ปกติเหมือนคนแบบไม่แทบไม่ผ่าตัดเลยเราไปเยี่ยมคุณพ่อก็ยังแบบอยากกินซอยจุอยากกินอู่เพี้ยอะไรอย่างเงี้ยอยากกินในสิ่งที่แกชอบกินอะไรอย่างเงี้ยแกก็พูดแล้วแกก็บอกเนี่ยไม่ไหวเบื่อมากอยู่โรงพยาบาลเพราะอยู่เป็นเดือนๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากผ่าตัดพักรักษาหรืออะไรยังนานขนาดไหน
อยู่นานไหม
จน
อ๋อ คือน่าจะสักอาทิตย์สองอาทิตย์คืออาการดีอยู่นะคะพอน่าจะประมาณอาทิตย์ที่สอง คือเริ่มติดเชื้อ
อืม
อ่าค่ะ พอเริ่มติดเชื้อเนี่ยก็อาการแย่ลง drop ลงหน่อยนึง มันจะเป็น step ไปเรื่อยๆพอพอติดเชื้อเสร็จแล้วจากนั้นก็ก็ดีขึ้น พอดีขึ้นเสร็จเนี่ย เอ่ออย่างล่าสุดเลยอะค่ะคือคุณพ่อไม่สามารถที่จะ ขับของเสียคือปัสสาวะออกมาได้เท่าที่ควรคุณหมอเลยลงความเห็นว่าต้องฟอกไต แต่เป็นตอนแรกเราก็กังวลกันว่าฟอกไตเนี่ยถ้าสมมติคุณพ่อออกจากโรงพยาบาลก็อาจจะกลายเป็นผู้ป่วยที่ต้องฟอกไตตลอดเลยหรออะไรอย่างนี้แต่คุณหมอบอกว่าเป็นการฟอกชั่วคราวนะคะอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้แต่ก็ต้องทำการเปิดแผลที่หน้าท้อง อ่าฟอกไตพอฟอกไตเสร็จเนี่ยอาการก็เหมือนจะดีขึ้นเพราะว่าขับของเสียได้แล้ว พออ่าพอช่วงนั้นสักพัก น่าจะก่อนที่จะหนึ่งอาทิตย์ที่ก่อนที่จะเสียเนี่ยค่ะอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย พอฟอกไตดีขึ้นหลังจากนั้นมาตรวจพบว่ามีเลือดออกในช่องท้องอาการล่าสุดคือเลือดออกในช่องท้องซึ่งเกือบครึ่งกระเพาะ
เกิดจากอะไร
ซึ่ง เอ่อคุณหมอคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกับว่ามีคุณพ่ออาจจะมีรอยโรคอยู่เช่นเป็นโรคกระเพาะอาหาร ค่ะแล้วการที่อาจจะนอนนานๆปุ๊บมันทำให้แผลเปื่อย อ่าทีนี้พอพอเลือดมันออกจากกระเพาะมา เราไม่สามารถฟอกไตทางหน้าท้องได้แล้ว ก็ต้องหยุดทำการฟอกไต ซึ่งทีเนี้ย ก็ไม่สามารถปล่อยของเสียออกมาได้ แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราถ้าจำได้เนี่ยคือเราก็คุณหมอเนี่ยจะให้ยาสลบคุณพ่อเกือบตลอดค่ะเพราะว่าถ้าท่านตื่นขึ้นมาท่านจะมีความทรมานท่านจะเจ็บมากก็เลยไม่ค่อยได้พูดกับคุณพ่อเท่าไหร่น่าจะหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่ท่านจะเสีย
เจ็บ
อ๋อก็เลย
อ่าก็คือท่านจะหลับตลอดถ้าไปก็คือหลับตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าคุณหมอให้ยา
ใช่ค่ะเพราะว่าคือณเวลานั้นคุณหมอให้ความเห็นว่าด้วยอายุคนไข้และเพิ่งผ่าหัวใจมาขนาดนี้ไม่สามารถทำการถ้าเป็นคนอื่นอาจจะผ่าหน้าท้อง
เพื่อระบาย
ซึ่ง ใช่ระบายแล้วก็ดูแผลทำเย็บหรืออะไรตรงนั้นไปแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณหมอได้ทำ ซี ที สแกนโดยการส่องดูก่อนถึงเห็นแผลแล้วก็ใช้คลิปอะค่ะหนีบไปเพื่อห้ามเลือดอ่าแต่ทีนี้ด้วยความมันก็ไม่ได้ห้ามหมดซะทีเดียวจนมาหลังๆเนี่ยค่ะก็คือหมอก็บอกว่าคงผ่าตัดไม่ได้นะคือถ้าเป็นคนไข้ที่อายุ
น้อย
น้อยหน่อยสามารถผ่าตัดได้แต่คนของคุณพ่อเนี่ยหมอให้ความเห็นว่าไม่สามารถ
ไม่ควรเลย
ไม่ควรเพราะว่าอาจจะมีการเสียชีวิตในระหว่างที่ผ่าตัดได้ก็เลยไม่ได้ผ่าตัดค่ะ
คุณหมอส่งสัญญาณตอนไหนอะครับว่า
อย่าง
คือจะบอกว่าคุณหมอส่งสัญญาณตอนไหนคุณหมอเนี่ยแทบจะทำให้พวกเราหลอนโทรศัพท์ไปตลอดเวลาเพราะว่าพอตื่นเช้ามาหรือตีสามมั่งตีหนึ่งมั่งสี่ทุ่มมั่งบางทีคุณหมอก็โทรมาบอกว่าจะมาเยี่ยมใช่ไหมซึ่งตอนนั้นเราอยู่บ้านกันสี่ทุ่มอย่างเงี้ยเราก็บอกอ๋อจะไปพรุ่งนี้ค่ะเพราะปกติเราจะเข้าไปเยี่ยมคุณพ่อตอนเช้า
ครับ
อยู่แล้วแต่ช่วงสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้หมอก็บอกว่าจะเข้ามาใช่ไหมจะได้บอกพยาบาลไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยแม่กับพี่สาวก็เลยเหมือนเหมือนเอะใจนิดนึงตอนนั้นว่าทำไมเขาอยากให้เราไป
อืม
อ่าคุณแม่กับพี่สาวก็ไปแต่ว่าณวันนั้นก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เหมือนคืออาการแกไม่ได้มีการดีขึ้นมีแค่ใช้คำว่าทรงกับทรุดสองอย่าง
แต่ส่วนมากคือคุณพ่อก็คือหลับอยู่
ขอ
หลับตลอดค่ะ
อืม
ขอขอโทษนะคะ
แล้วเห็นว่าทาง
ก็คือครอบครัวไม่ได้เตรียมใจสำหรับลูก
คือถามว่าหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมามีก็มีการเตรียมใจไปแล้วบ้างแต่ว่าเราเราเราไม่อยากคิดเนี่ยค่ะ
อืม
เราเราไปแต่ละครั้งเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่า
นอนอยู่
พ่อนอนนิ่งหลับแล้วก็อืมอย่างคุณหมอบอกเนี่ยมันไม่มีอาการอะไรที่จะบ่งบอกว่าความดันดีขึ้นเลยนะ
อ๋อ
อันนี้หัวใจดีขึ้นเลยนะไม่ได้มีการบอกอย่างนั้นมีแต่หัวใจวันนี้น้อยลงนะคะความดันต่ำมากพอบอกแต่ละครั้งที่โทรมาน้องชายเนี่ยจะเป็นคนรับโทรศัพท์เพราะว่าจะให้เบอร์น้องชายกับพี่สาวไว้บางทีเอาละตีสามเราต้องตื่นมาดูน้องชายก็จะเดินมาบอกว่าทางโรงพยาบาลโทรมาแล้วนะ
ครับ
ว่าตอนนี้ความดันต่ำนะ
อืม
แล้วเราอีกวันต่อมาเราก็สิบเอ็ดโมงเราก็รีบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าซึ่งถามว่าจริงๆอ่ะทำใจมาไหม มันก็ทำใจแต่มันไม่อยากทำมากกว่า มันเหมือนมันเหมือนหลอกตัวเองมากกว่าว่า ต้องอยู่ได้แหละเขาต้องต้องค่อยๆดีขึ้นเขาอาจจะช่วงนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
แล้วที่ช่วงที่ท่านจากไปนี่คือเราได้ได้อยู่กับ
อย่างสา
ได้อยู่ร่วมกัน
พ่อบ้างไหม
ใช่เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยคือตู่มีไปทำงานที่อุบลใช่ไหมคะ ตอนแรกอะตู่จะแคนเซิลงานแต่ตู่รู้สึกว่ามันก็เป็นหน้าที่ของเรา ที่ต้องไปและเราก็ไปเยี่ยมคุณพ่อที่โรงพยาบาลเราก็บอกพ่อว่า พ่อต้องรอตู่กลับมานะคือไม่รู้หรอกว่า คำพูดของเราคือกลับมาเพื่อที่ก็อาจจะยังอยู่ยาวๆไปหรือหรือกลับมาเพื่อที่อย่างน้อยเราได้ไปลาเขาอะไรอย่างเงี้ย ตู่ก็ ไปบอกเขาแล้วตู่ไปทำงานแค่สองวันแล้วตู่บอกว่าเดี๋ยววันพุธพฤหัสตู่จะเข้าไปหาเลยซึ่งตู่กลับมาวันพุธเนี่ยแล้ววันวันพุธเนี่ยคุณแม่กับพี่สาวไปตู่ก็เลยไม่ได้ไปก็เลยอยู่บ้าน จนวันพฤหัสอ่ะคือคิดว่าอย่างน้อยต้องไปต้องไปให้ถึงโรงพยาบาลอย่างน้อย สิบเอ็ดโมงสิบนาทีอะไรก็ได้เพราะเขาให้เข้า เริ่ม สิบเอ็ดโมง เราก็เข้าไปตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบห้า ยี่สิบอะค่ะ ก็เข้าไปซึ่งณตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณหมอได้โทรบอกทางบ้านแล้วว่าให้คุณแม่กับพี่สาวรีบมา ซึ่งเราก็ไปยืนตรงนั้นเราก็ไปยืนคุยกับพ่อบอกว่า ก็คือ ก็บอกพ่อว่า ตู่มาหาตามสัญญาแล้ว พ่อจะตื่นขึ้นมาคุยไหมหรือ หรือยังไงหรือพ่อไม่ต้องห่วงนะถ้า ถ้าเกิดว่าเออ เป็นห่วงคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ย ตู่จะดูแลแม่แล้วก็ดูแล คนที่บ้านให้ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นแล้ว ตู่รู้ว่าพ่อ เหนื่อยมากแล้วก็อยู่โรงพยาบาลคือ คือสายอะไรทุกอย่างมันเต็มตัวพ่อไปหมดเลย แล้วมาที่ไรพ่อก็คือหลับตลอด จำได้ว่าล่าสุดที่ได้คุยที่พ่อมีเสียงคุยคือพ่อ อยากกินน้ำแข็งเพราะเขาไม่ได้กินอะไรทางปากเลยเขาไม่ได้กินน้ำเลยอันนั้นคือการพูดจาครั้งสุดท้ายที่แบบ พ่อจะกินอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกอยากกินน้ำแข็ง นั่นเป็นการพูด ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับเขา เพราะหลังจากนั้นเกือบหนึ่งอาทิตย์ก็คือไม่ได้คุยกับคุณพ่อเลย ก็วันนั้นก็คุยไปเสร็จแล้วเราก็เห็น จอค่ะว่าหัวใจของคุณพ่อมันประมาณ สามสิบสอง แล้วความดันจาก จากห้าสิบเนี่ยมันก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ เราเราก็บอกพ่อว่า เดี๋ยวแม่กำลังจะมาแล้วนะแม่กำลังจะเดินทางมาแล้ว รอแม่ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สักพักคุณแม่ก็คือมาถึง มาถึงเสร็จเราก็ สามคนมีพี่สาวแล้วก็เราแล้วก็แม่ แม่ก็เข้ามาบอกพ่อว่า ทำไมพ่อปาฏิหาริย์ไม่มีจริงเหรอ ทำไมพ่อไม่อยู่ต่อพ่อหรือพ่อเหนื่อยแล้วถ้าพ่ออยากอยู่พ่อต้องสู้ แต่ถ้าพ่อเหนื่อยแล้ว ไม่เป็นไรนะ พ่อก็ พ่อก็ เราไม่ต้องห่วงทางบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย จอ มันก็ค่อยๆแบบหัวใจคุณพ่อมันก็เริ่มน้อยลงแล้วความดันจากห้าสิบ คือตอนนั้นเรามองหน้าพ่อไปด้วยแล้วก็มองจอไปด้วยคือ จากความดันห้าสิบมันค่อยๆต่ำมาต่ำมาจนมันเหลือสามสิบกว่า แล้วคุณพ่อก็มีอาการชักเกร็งนิดนึงเราก็เรียกคุณหมอเข้ามาดูคุณหมอก็บอกว่า เป็นเพราะว่ายาที่ให้เนี่ย มันมันเป็นถึงขีดสุดแล้วเพราะว่าคุณหมอเนี่ย ทำทุกอย่างคือยาความดันหรือกระตุ้นหัวใจที่เป็นเครื่องทั้งหมดอะ ขั้นสุดของของโรงพยาบาลแล้วอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นมาคือ ความดันจากห้าสิบมันก็ค่อยๆต่ำต่ำต่ำจนเหลือสิบห้า พอเหลือสิบห้าปุ๊บเนี่ย ตรงหัวใจพ่อเนี่ยมันก็กลายเป็นศูนย์อย่างนี้แล้วมันก็เป็นเครื่องหมาย question mark แต่ว่าในขณะนั้นเขาใส่ท่อช่วยหายใจอยู่หัวใจเขามันก็เลย การหายใจมันก็เลยเหมือนอย่างนี้ซึ่งเราไม่รู้ว่าตอนนั้นคุณพ่อจากไปแล้วแต่ก่อนหน้านั้นคือคุณแม่ก็เอาพระแหละค่ะที่ท่านใส่ตลอดมาให้ท่านกำไว้ในมือ แล้วหลังจากนั้นคุณหมอก็เดินเข้ามาก็มาเอาหูฟังมาฟังหัวใจแล้วก็วัดชีพจรแล้วก็บอกว่า ตอนนี้หัวใจท่านไม่เต้นแล้วนะคะซึ่งณวินาทีนั้นก็เลยทำให้รู้ว่า เออท่านไม่ได้อยู่กับเราแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตถามนะครับสรุปสาเหตุการเสียชีวิตคือเกิดจาก ที่คุณหมอสรุป
คือถ้าคุณหมอสันนิษฐานเนี่ยคือด้วยความที่อยู่โรงพยาบาลแล้วก็บางทีมันมีการติดเชื้อค่ะแล้วคุณพ่อคือติดเชื้อทั้งหมดสามครั้งด้วยกัน ถ้าถ้าเป็นคนแบบวัยธรรมดาอย่างเราเราเนี่ยการติดเชื้อบางทีเรามันจะสู้ได้เนาะแต่อันเนี้ยคือด้วยความที่เขาอายุเยอะมากแล้วอะค่ะมันก็เลยแบบช่วยแบบมันสู้ไม่ได้ใช่ค่ะ
ณตอนนี้คือ
ความภูมิใจ
ทางครอบครัว
ในตัวคุณพ่อ
มากค่ะ
ในบทบาท
มากเพราะว่าเราจำได้ว่าเรา โตขึ้นมานี่คือ ภูมิใจแบบเอาถ้าเป็นเด็กๆเลยคือเราเวลาไปไหนเราก็จะบอกคนอื่นนะว่าเนี่ยเราเป็นลูกนาฏนะอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าไปไหนคือคำว่าเป็นลูกนาฏภูวนัยเนี่ย ทุกคนให้การต้อนรับดีมาก คือด้วยคุณพ่อเป็นข้าราชการแล้วก็ เป็นพระเอกที่ เขาเป็นคนที่ friendly กับเพื่อน กับทุกคน หรือแม้กระทั่งลูกน้องทุกคนรักเขาหมด การทำงานของคุณพ่อค่ะ แล้วคือไม่เคยมีใครแบบว่าคุณพ่อหรืออะไรได้เลยมันทำให้เรารู้สึกว่า ทั้งชีวิตมาคือเราภูมิใจมากที่เป็นลูกของนาทภูวนัยแล้วท่านยังเป็นถึงก่อนเกษียณคือเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดด้วย น้อยคนที่จะแบบว่า เป็นนักแสดงด้วยแล้วก็เป็นข้าราชการด้วยอะค่ะ
ณตอนนี้สิ่งที่ลูกๆอยากทำให้คุณพ่อคืออะไรบ้างครับ
คือ ตอนนี้ยังคิดบอกเลยว่า <laughs> คิดอะไรไม่ออกจริงๆมันมันมันค่อนข้างจะกระทันหันมากเร็วมาก อย่างอย่างน้อยถ้าเกิดอยู่บ้านเนี่ยอะไรที่ ก็ขนาดยัง เรียกว่าอะไรเอ่อสุขาเคลื่อนที่หรือขนาดที่หัดเดินน่ะ ก็ซื้อไว้ให้ซื้อไว้เตรียมเพราะคิดว่าพ่อจะกลับบ้านได้แล้ว ยังอยู่ในห้องทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ คือเอ่อ เราคิดว่าอย่างห้องนอนพ่ออะไรทุกอย่างก็จะคงเดิมไว้หมดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เก็บอะไร
วันนี้ก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่ามีได้รับ
กำลังใจที่ดี
ได้รับกำลังใจ
มีอะไรอยากจะพูดแทนคุณพ่อไหมครับหลังจากที่มีเพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนคลับของคุณพ่อ
คือตอนนี้คิดว่าคุณพ่อน่าจะแบบ ดีใจนะคะที่มีคนรักแกเยอะมาก คือเยอะมากจริงๆตู่ต้องขอบคุณหลายๆคนที่แบบอย่างตู่ลง Facebook อะไรอย่างเงี้ยตู่ก็ไม่คิดว่าแบบเราเองก็เป็นแบบเออนักแสดงตัวเล็กๆคนนึงเนาะไม่ได้แบบ โด่งดังเท่าคุณพ่อหรืออะไรแต่ทุกคนเข้ามาให้กำลังใจเราเยอะมากจริงๆทั้งคนที่แบบไม่รู้จักกันหรือแม้กระทั่งคนที่รู้จักอะค่ะก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่แบบ ยังระลึกถึงท่านเสมอค่ะ
ค่ะคำสอนที่เราจะปรับใช้ค่ะจากคำสอนของคุณพ่อในชีวิตต่อไปค่ะคืออะไรคะ
ทุกครั้ง
คือพ่อสอนค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะอย่างน้อยการอยู่วงการเนี่ยจะบอกว่าที่เราอยู่มาได้ประมาณยี่สิบห้าปีนี้นะเพราะว่าคุณพ่อเลยดีกว่า เพราะคุณพ่อเป็นคนบอกทุกอย่างว่าการไปถ่ายละคร ทำงานในวงการเนี่ยต้องวางตัวยังไงคือคุณพ่อสอนเรามาตลอดเราเลยคิดว่าที่เราทำมาตลอดเนี่ยไม่ทำให้ท่านรู้สึกแย่เลยเพราะว่าท่านคงภูมิใจกับลูกสาวคนนี้มากเพราะว่า ยี่สิบสี่ปีก็ยังมีงานละครตลอดค่ะ
พิธีต่อต่อไปค่ะ
เห็นว่าจะเอ่อเก็บไว้หนึ่ง
เห็นบอกว่าจะเก็บไว้หนึ่งร้อยวัน
เก็บไว้ร้อยวันค่ะเพราะว่าเอ่อพอดีว่าน้องสาวของคุณพ่อค่ะน้องสาวในไส้เลยเนี่ยก็เพิ่งผ่าตัด
ร้อยวัน อืม
ท่านก็เลยเห็นว่าควรจะเก็บไว้ร้อยวันเพราะว่าท่านก็อยากจะมากราบลาใช่ค่ะ
มา แล้วก็วันนี้เหมือนว่า เหมือนเป็นการส่งคุณพ่อแบบว่าสมเกียรติเพราะว่ามี
ใช่ค่ะ
ได้รับพระราชทานหลายอย่าง
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใจ
สำหรับเครื่องเกียรติยศวันนี้เครื่องเครื่องประกอบเกียรติยศของคุณพ่อวันนี้
ค่ะ
ก็เหมือนสร้างความภูมิใจให้กับเราอย่างหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ มากมากมากค่ะต้อง
ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง
ใช่ค่ะ ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงล้นพ้นมาก เพราะว่า มันถือว่าเป็นเกียรติครั้งสุดท้ายของคุณพ่อด้วยค่ะ เพราะว่าคุณพ่อก็ทำงานตรงนี้มานานมากจริงๆค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับให้น้อง insert ก่อนนะครับ เดี๋ยวซับหน้าซับหน้า แล้วเดี๋ยวพี่พี่โดดเดี๋ยวขออนุญาต
ดูมองกลางจ้ะ
ยืนตรงแล้วมองมากลางๆก่อน